I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
แต่ละคันเนี่ยเกินไปเวอร์ เวอร์มาก เวอร์มากแม่
เท่ไหมเท่ปะล่ะแมรี่เจ็บหน้าท้องไหมพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
เอ็มเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
มาตรงนี้แล้วมันกระตุกอ่ะมีใครเป็นบ้าง
ไม่กระตุก
ผมผมได้ยินเสียงที่ชนไปดังแอกเลยนะ
คนที่อยู่ในสายบอกว่าโอ้ชอบเสียงนี้จังเลยเสียวดี เหี้ยถามแมรี่แมรี่คนพูด
ไม่เมื่อกี้น้าโทรมาคุยกับน้าอยู่แล้วจังหวะพี่ชนนะพี่หนูอุ้ยเขาก็เลยบอกอุ้ยคุณเสียวเหรอเขาบอกอย่างงี้ หนูบอกว่าไม่โดนรถชนเขาบอกอุ้ยงั้นขอเสียงเสียวหน่อยได้ไหมอะไรก็น่า
แล้วจัดให้หนึ่งทีแบบเผื่อน้าน้าน้าฟังอยู่
เออ หิวข้าวอ่ะไปไปซื้อข้าวก่อนได้ไหม
เอ้า เนี่ยมีข้าวเนี่ยพี่
ไม่ข้าวโอซีเนี่ย
โหรถสปอร์ตจะไปสู้สเก็ตบอร์ดได้ยังไงครับหน้า
เบื่อจริงเบื่อจริง
สเก็ตบอร์ดก็ชนโดนชนตายเหมือนกันนะ
ไม่ครับเรามันเป็นวัยรุ่น cool cool โอ้ย
เรื่องรถป่ะเรื่องรถป่ะ
อุ้ย อุ้ย
สเก็ตบอร์ดคุณเนี้ย เรื่องรถป่ะพี่เมย์
กันนวยกันนวยทมทม
พอแล้วว่ะ
ยังไม่จบอีก
ไม่หยุดเลย
ฮะ
สเก็ตบอร์ดมันหนีอ่ะอุ้ย
กด F ก่อนกด F กด F กด F ลงก่อน
มันขึ้นไม่ได้เหรอแมรี่ มันดื้อสเก็ตบอร์ดมันดื้ออ่าจอดจอดมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ปะ
กด E เก็บก่อนดิ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บได้ปะเก็บ
กด E มันก็ไม่เก็บ
แจ้งบักเลย
แย่แล้ว
อ่ากดซ้ำได้ นี่
ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ก็บอกกันนวย
กันนวย
อ้า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น้องมันดื้อ
สเก็ตบอร์ดทำหน้าตัวเอง
แมรี่สเก็ตบอร์ดแมรี่ผีสิงเปล่า
พี่โคตรน่ากลัวเลย
เอาพี่มัน rollback ยันอันนี้เลยเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่แต่งตัวอยู่ที่ที่ร้านแต่งตัวแล้วพี่มาอยู่ตรงนี้เฉย
ไม่ไม่ไม่มัน rollback ยันกระเป๋ามันเลยอะกระเป๋ามันเปลี่ยนไปแล้วอะ
คิตตี้
ไม่ใช่จริงมันกระเป๋าเป็นสีฟ้าไปแล้วกระเป๋ามัน
อุ้ยมันตามแม่
โอ้โหมันโล
หรือเปล่า นายกหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่เมย์เขาพี่
เหี้ยดูดิมันวิ่งตาม
อันนี้คืออันที่ผมชนชนเขา
เอาเหรอ
เออสเก็ตบอร์ดไม่เลย bug เลย
สเก็ตบอร์ดมันตามแม่เห็นป่ะ ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่กูรีบไปเลยไอ้เฮีย
เข้ามาแล้วครับ
ม่อนเอาดิม่อนเอาดิ
ขึ้นได้ปะ
หืม
แป๊บนึง
ล็อกใช่
ขู่กันคนอื่นขึ้นรถด้วย
อ่ะขึ้นได้ปะ
เพื่อนผู้ชายพี่กูสู้สุดตัว
เขาเหม่อแบบนี้นะเธอ
โอเค
อ๋ออีผีแน่เลยอีผีมันขึ้น
แต่น้องเนี่ยไม่เคยสุดตัวแบบพ่อผู้ชายนะเนี่ย
ก็มึงก็มีรถของมึง
ม่อนขอโทษม่อนขอโทษอะไรวะ
ถ่ายสเก็ตไปไม่เอากูสักบาท
ม่อนฉายดิเออมีละมีมี
ถ่ายสเก็ตไปไม่เอากูสักบาทเลยไม่ถ่ายนี่หว่าพี่รักพี่รักเนี่ยเอ้ยใครถ่ายไม่รู้มีคนนึง
อ๋อ ก็ไม่ใช่กูเปล่าวะ
แต่ขอโทษเลยไหมล่ะ
เออถ้าเกิดว่ากูมาคนเดียวกูจะเอามึงไปด้วยอยู่
ขอโทษได้ไหมครับพี่บิว
ไม่เป็นไรหรอกไอคิว
กูไม่รู้เรื่องด้วยเด้อ
วิมันโดนน่ะ มันเป็น เอ็น พี ซี เหรอ
เอ็น พี ซี แล้วนะตัวเนี้ย
เอ็น พี ซี แล้ว
ไอ้มอนโดนโดนต่อยตายมอน
มันไม่ต่อยมันแล้วมันจะตามต่อยม่อนนะ นี่ไงโดนด้วย
อ่ะ เธอครับ อันนี้รอแข่งรถใช่ไหมครับ
ก็ก็ไม่เชิงแข่งรอคนเข้าเมืองอ่ะ
หือรถสวยทั้งนั้นเลย
ไปเดี๋ยวไปบ้านเลขที่เจ็ดก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เธอเธอเขาไม่ได้มองไม่ได้มองรถเลยดิเขาหมายถึงเธอสวย
อืม
ถ้ากูมีปืนกูยิงแม่งร่วงทั้งคู่เลยเหี้ย
พี่ไม่สู้รอดออนเดอะล็อกหรอกเห็นป่ะถ่ายรูป พวกนี้แค่รถธรรมดาของรอด
อืม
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 คุณเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
อืม
เกินไปแล้วเกินไปแล้วพี่เอาเลย
ขอโทษครับ
เกิน
เอ้ยใจเย็นๆวิแล้วเดี๋ยวเขาเป็นนั่นไง
แล้วไม่เบื่อทำไม
เอาไอ้เหี้ย
เธอ
เฮ้ยทำไมมันมาตรงรถโลอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เรียบร้อย
ยังยัง
เฮ้ยว่าตาย
ยัง
ไม่ถ้ามันจุดไฟไปแล้วพี่อย่า burn อย่า burn แบบนั้นไฟไปเดี๋ยวมันก็แห้งเอง
โอ้โหเหี้ยสเก็ตบอร์ดแม่งระเบิดพื้นร้าวเลยไอ้สัสโอ้โหเวอร์เกิน
อืมอ๋อ
เดี๋ยวอย่ามันตายเลยพี่แหละ
ก็กระทืบรถทีหนึ่งก็ไปทีหนึ่งอ่ะ ก็มาดิ ใครจะแน่กว่ากันมา
ฉี
เฮ้ยหน่วง
มอนกูบอกให้ดอกเดี๋ยวดับนะ
ทำไมมันหน่วงหน่วงอ่ะ
พี่ทำน้องผมบอก
พี่รัฐจะปกป้องเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อเห็นลงรถ
พี่พีเราบอกบอกว่าพี่พีเอาเลย
ไปไหนอะรอรอใช่ไหม
เล่นแม่งเลย
เดี๋ยวขับรถให้เธอจะได้ไม่เหนื่อย
โอเคครับอืม
แต่เป็นบริการอะดิไม่เป็นแฟนหรอกน่าเป็นบริการอะไรเฮียขับรถได้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่อูติดตามอยู่โซ
ไปกับแลนแดง
เธอ
หืม
เธอจะขอเขาเป็นแฟนไหม ถ้าเธอไม่ขอเขาจะขอแล้วนะ
ฮะ
เกินมากเขาบอกว่าแต่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขอหรอกครับเอาไปเถอะ
ทำไมอ่ะ ม่อนม่อนหึงเหรอ ที่ตอนนั้นพี่จีบทำไมม่อนถึงไม่สนใจพี่อะ
มอนมันจะจีบไอ้วิก
เฮ้ยเรียบร้อย เธอเธอจะนอกใจเขาเหรอ
ฮะ
ม่อนมันจะจีบเธออะ
ไม่ใช่เหรอ
เธอคาดเบลยังอ๋อคาดแล้วเธออย่าหนีมัน นี่ไง
เธอรถรถขึ้น
ก็ใช่ไงไม่เป็นไรหรอกมันไม่ระเบิดหรอกขับไปเลย
นี่ไง
รถเราอืดเธอ
อืดแต่มันจะพังนะเธอ
ไม่พังหรอก
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.